สตาร์ทเกมแล้วเหรออันนี้
มาถึงก็ดราม่าเลยอะ
อ้าวแล้วนี่เริ่มเกมไปแล้วเหรอมันไม่ได้อยู่หน้าเมนูก่อนเหรอ
อืมออกไม่ได้แล้วอะ ทำไมมีแต่สีแดงอ๋อเนี่ย
อืม ไม่เห็นมีชวนเพื่อนอะ
นั่นน่ะสิ
ไปดู start screen ก่อนไหม start screen start screen start screen
Start screen
เออเออ
เนี่ยมันมีให้เราเลือกแค่เนี้ย
เอาชวนเพื่อนไง มันไม่มีแบบ shift tab เหมือนไอ้นู้นเหรอ
ไม่มี อันนี้คือหน้าแรกที่เข้ามา
อืม
อันนี้เป็นชื่อด่าน เลือกหัวได้ด้วยอ่ะ
Online co-op
เอาว่ะเปลี่ยนสีได้ด้วยอ่ะ
อะไรวะเนี่ยเข้าตรงไหนวะ Origin เหรอ เพื่อนเพิ่มเพื่อนใน Origin เหรอ เกมมันเล่นใน Origin เหรอ
ใช่ใช่
เออ แต่ว่ามันก็เข้าผ่าน EA ใช่ไหมแล้วถ้าเข้าผ่าน EA มันก็น่าจะ ชวนเพื่อนได้นะ
เอาเชือกน้องขาด
เนี่ย อะไรวะ ไหนอะมันชวนยังไง
เดี๋ยวรอให้ story มันจบก่อน เร่งไม่ได้เหรอวะ Switch between character อ้าวอันนี้คือเล่นคนเดียว
อ้าวแล้วผมแต่งตัวผมยังไงอ่ะ
ก็เนี่ย Appearance
อ่า โอเค
ปาล์มสีอะไรนะปาล์มสีขาวใช่ไหม
อ่า
ไม่เอาบอใช้สีขาว นี่บอใช้สีขาว ใส่กระโปรงด้วย เอาวะ
ฮะ มีด้วยเหรอ มาแล้วกัน อ๋อ อันนี้คือกระโปรง
<laughs>
อ๋อ
ตัวเลือกมันไม่เยอะหรอก <laughs>
อ๋อ ปอสามเข่าแล้ว
อ่าโอเค
อ๋อไม่เห็นเปลี่ยนให้อ่ะ
ก็สีฟ้าเราไม่ใช่เหรอ
อ๋ออ๋อใช่ใช่เรื่องไง
ปาล์มสีขาว กระโดดไงวะ มัน ไม่มีสอนเล่นให้เราเถอะเหรอ
Then code the order selector and hold Y to
แครี่
carry them. What?
อ่านี่ไง เฮ้ยทำไมปาล์มมาพันตัวปอทำไมอะ <laughs> เฮ้ยปอพัน
อ๋อไปด้วยกันไง
A to jump
กด A A จุดจับ
ทำไมสอนแต่ปาล์มไม่สอนปอล่ะ
อ่าไม่รู้กันไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
จดมาได้ไหม เดี๋ยวนะ ต้องไปผลักอันนี้
อ๋อต้องดันไม้มา
อ่ะ <laughs> ตลกตัวปาล์มอะคือกระโดดไปแล้วหันมามอง อ๋อมันเกาะได้นี้ แป๊บนึงนะ Y to มันบอกให้
อะไรครับเนี่ย
Y อ่ะ โอ้
อ๋อเวลารวมร่างกันแล้วมันจะยังไง
ใช่เหรอรวมร่างกันเหรอไหน
เออกดไว้นะ
<laughs> อ๋อกด Y คือรวมร่างเหรอ
เออ The Back
อันนี้มีอะไรให้เปิดป่ะ
เดี๋ยวนะขอกดมั่วแป๊บนึงอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
ดึงดึงไหน เนี่ยดึง
เอ้าเมื่อกี้จะเปิดฝานี้ได้อยู่แล้วอะ เปิดแล้วได้ไงพอเข้าไปเงี้ยเหรอมีอะไรข้างในอะ
มีเหมือนกับเส้นได้อ่ะ
เข้าไม่ได้ช่างแม่ง
มันต้องได้ดีเอาเขาไม่ได้เหรอ
Look in menu change view you chatter อ๋อวิธีที่เราปรับมันเหรอ
ใช่ใช่ใช่
ทำไมมันสอนแต่จอยอะ
ใช่ทำไมมันสอนแต่จอยอ่ะ เฮ้ยมันให้กระโดดข้าม
ทำไมอะ
อ๋อข้างล่างมีน้ำไง อุ้ย ใช่เหรอ
แม่งโดนไม่ขึ้น เอ้ยยังไงอะ
เชือกมันตึงรั้งหรือเปล่า เออกระโดด
ทำยังไงเชือกมันตึงวะ
ไม่ใช่ <laughs> กระโดดกระโดดขึ้นอันนั้นน่ะ แป๊บนึง ว้าย ดึงขึ้นไป <laughs>
ดึงไง
เอาเมื่อกี้ปามดึงได้ไหมเหรอ
แค่กระตุกเชือก
จริงเหรอ
อันนี้ซับ
งั้นปอก็ต้องขึ้นไปใหม่อะดิ โอเค ขึ้นได้เหรอกด
เอ้ย
Y หรือเปล่าเดี๋ยวนะ
เอ้ย วายอ่ะ
ไม่ใช่หมายถึงว่าไอเนี่ยมันบอกอะไรอะ กดซ้าย to say hi แล้วก็กดขวา
กด ไม่ใช่อันนี้กดปุ่มเดินหน้าถอยหลัง
เอออะ
เฮ้ย
ลองรวมร่าง
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
อือฮะ
เฮ้ยมันเดินเอง กด
เออ เออ
to say hi อะไรวะ อ๋อ reaction ใช่ไหมแบบ reaction มันนะ
อ๋อเหรอ
งงว่ะเดี๋ยวนะ อ้าว
ไปซ้ายไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายอ่ะฮะแล้วโดดขวา
เดี๋ยวเดี๋ยวนะขอเทสนะ
เอ้าปอเข้ามาแล้วเหรอ
งงว่ะแล้วมันยังให้ขึ้นให้กด reaction อีกว่ะกดทุกปุ่มอ่ะนะ ปุ๊บขึ้นบนลงล่าง ว้าย ไปข้างล่างก็ได้มั้ง
ต้องข้างบนคนนึงแล้วล่ะ
เพื่ออะไรอ่ะ
มัน เออ อยากอยู่บนกิ่งเนี้ยเออ ไป ไปขึ้นมาดีๆ
อ้าวผม ทำไมมันไม่แบบประสานงานเลยนะ
ไปซ้าย
โอ้ยรีบรีบ ทำไมไป
ซ้าย
โอ้ยเกมมันแบบสองมิติกึ่งสามมิติแบบ งงๆนิดนึง
นายผ่าน No Man's Sky มาแล้วอะไรก็ง่ายหมดอะ
ยังเล่นอยู่นะวันนี้ผมก็เล่นอยู่นะไปกาแล็กซี่อื่นแล้วอะ
โคตรจะอึด You can jump off wall อ๋อโอเค อ๋ออ๋อ
อ๋อ Tekken 2เลย Tekken 2
ชิบหายแล้ว
Tekken 2 <coughs>
ผมรู้คุณก็ใช้
อุ้ย
ขึ้นยังไงล่ะทีนี้ ใช่เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวเขี่ยเขี่ยไม้ลงไปได้ไหม
เอ้าแฝงไปนู่นแล้ว
แล้วจะขึ้นไปยังไง การส่งเชือกอย่างนั้นทำอะไรได้เหรอ If you jump onto the wall you can slide down and jump off at any time.
เราไปทางนั้นไม่ได้แหละเราไปทางนี้
อ๋อ นี่ไง เริ่มใหม่ เฮ้ยมีนกฟาร์ม
เกมชิลจังวะ
ใช่ใช่เหรอทางนี้
อหย่างวะเดี๋ยวนะ แล้วก็วิ่งมาแล้วก็กระโดดเหรอ
เออ นี่ปะ
อ๋อเริ่มใหม่
ใช่ใช่ใช่ เอ้ย
เอามา
อันนี้อาจจะเป็นแค่ tutorial ก็ได้
อืม อืม
คือท่าย่อง
มีปูด้วย กด RT อ๋อนี่ไง
ยูลาโซอ้าวแล้วของปอต้องกดอะไรอ่ะ
ชิปหายแล้วกด Control ดูไหม
อ่าควรจะแบบนั้น
อ๋อเราเลือกที่ Appearance เป็นคีย์บอร์ดไหม
อะไรอ่ะ เนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ Appearance
Appearance มันแต่งตัวนี่
อืม เกมแอสซิ โอ้ยมีปรับความเร็วเกมด้วยอะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งหาก่อน <coughs> อ้าวอันนี้ผมมาบังคับตัวนี้เลย
เออ ดู control แหละ คีย์บอร์ด
Choose still to use
เมื่อกี้อะไรนะ lasso ใช่ป่ะ กด D
D แล้วอะไรอ่ะมีสี่เหลี่ยมมีอะไรด้วยนะอะไรวะ
emote ช่างเหอะกด D
อ๋อ emote ก็คือ emote เหมือนที่ผมกดนั่นแหละเมื่อกี้
อ๋อ นี่ไง อ๋อ
แล้วไง
ทำไมปอไม่ถึงอ่ะ นี่ไง
อะอ๋องงๆง่ายๆแค่นี้อ่ะอ๋อ คิดเยอะไป
ไม่ถึง อ๋อต้องกระโดดเหรอ เออ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มี มีคนงงปุ่ม โอ้ my god
เล่นกับจอยโอเคนะเกมแนวเนี้ย
ใช่
เหมือน Ticket to อ่ะ อันนี้น่าจะใช้การแกว่งตัวเปล่า
ใช่
วู้
ต้องใส่ยาวต้องใส่ยาวกว่านี้หน่อย
แม่งพ่นใจเป็นสไปเดอร์แมนเลย
โอเค แล้วกดปล่อยดีเหรอ
กดกระโดดอีกทีนึงอ่ะ
กดดี โอ้โห
เดี๋ยวนะมันขึ้นธรรมดาก็ได้ไม่ใช่เหรอเอาไม่ได้เหรอ
มันมีขอบวงอยู่อะ เห็นปะ
เอายังไงวะ อ๋อต้องกดค้าง
โอ้
แม่งเล่นกายกรรมเหรอ
ไอ้ยะ
อ๋อมันไม่ต้องกดกระโดดมันกดปล่อยใช่ไหม
ใช่กดปล่อย ไม่ได้อ่ะมันต้องยาวกว่านี้
ว้าสวยงาม
โอ้ยเดี๋ยว มันจะกดแบบสมมุติว่าเราเป็นสายสั้นๆใช่ป่ะมันจะกดให้สายเป็นยาวๆทำไงอะ
กดลงล่าง มันไต่เชือกอ่ะอืม
เหรออ๋อ
อืม
โอเค อ๋ออันนี้คือแกว่งโอเค
<laughs> แรงไปนะ เอ้ย อะไรอ่ะ
เราแป๊บนะ
เล่นยังไงก็คุ้มอ่ะ54 บาทอ่ะจัดไป
งงอ๋อมันก็กดค่ะ
<laughs> เดี๋ยวผมนอนรอนะ
ใจเย็นใจเย็นเน็ตไม่ดี เน็ตไม่ดีเน็ตไม่ดี
อ๋อเน็ตไปโทษเน็ตซะแล้ว
อ๋อแกว่งแบบนี้อ่า อ่า แล้วก็ปล่อยนะ
ดี
อีกเหรอ
เอ้าปล่อยมือเฉยผมชิบหายไปเริ่มใหม่เหรอ โอ้โหหนักหนา
โอ้โหแล้วสายอย่างยาวเลย มองไกลๆปอเหมือนแมวสฟิงค์เหมือนกันนะเนี่ย
กินข้าวไปไหน ไปไหน บ้าน ฮะ
ฮ่า อีหยังวะ โอ้โดนไม่ขึ้น
กระโดดเกาะ ตายละ แล้วเป็นอะไรที่บอแม่งเล่นไม่ work ทุกทีเลยไอ้แกโดด เกาะหินแล้วก็กระโดดกลับมาอีกทางนึงเออเพราะอยู่ในวงนั้นเออแกว่งแรงๆตีลังกาขึ้นมาเลย
โอเคโอเค
แกว่งแรงๆแล้วก็ปล่อยไม่ใช่ให้มันแบบ ให้นั่นก่อน
ปล่อยไปทางไหนอ่ะให้มันแกว่งไปทางซ้ายหรือทางขวา
ไม่ให้มันแกว่งให้มันแกว่งแบบ บนมาข้างบนเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ กดสี่เหลี่ยมทู อันนี้มันแนะนำคีย์บอร์ดหรือเปล่าวะสี่เหลี่ยมไม่ใช่ของผมอ่ะ
คีย์บอร์ดไม่มีสี่เหลี่ยม
เอ้ย ให้ดูใหม่ให้ดูใหม่ อ้าวไม่ถึง อ้าวไม่ถึงวะผม นะ นะไม่ถึงเองอะไรวะเนี่ย มันไม่ถึงอ่ะ เอาไม่น่าลงมาเลยภาระเลยทีนี้ กด RB to slow down RB คือปุ่มไหน RB อ๋อข้างล่างอ่ะ เข้าไปไม่ถึงวงอ่ะ เข้าไปไม่ถึงวงอ่ะชิบหายละ ขึ้นไงวะ ฮะ
นี่ไงจับได้แล้วเอ้าเดี๋ยวเอ้า
อย่างนี้ก็ได้เหรอ
ปีนเชือกปุ๊บเนี่ย
เดี๋ยวนะขอ test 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 ใหม่
อา
test test ขอลอ่งใหม่ขอลองใหม่ อยู่นั้นนะอยู่นั้น
อ่าอ่าอ่า
แค่นี้
ขี้โกง
<laughs>
โอ้
อ๋อแต่ไปได้คนหนึ่งก็โอเคแล้วก็ว่าอยู่
เออ โอ้
Why โอ้ยโอ้ย กด RB to อันนี้อีกแล้ว
slow down no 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 นี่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 
เฮ้ย อือหือ
อย่างสูงเลย
นิดนึงนี่สไปเดอร์แมนแล้วนะ
อุ้ยปั๊มปีปู มีปู ต้องสูงอีกเปล่า
ชิปหายไม่ถึง เอาเป็นว่าใครไปถึงก่อนแล้วก็ลากอีกคนนึงไปแล้วกันนะ
ได้เลย แต่ต้องไงอ่ะ
เอาเชือกยาวๆหน่อย
โอ้โห
แม่งเอ้ย
เชื่อมัน
จะไปไหน ใคร อ๋อเออแล้วกินข้าวที่ไหนที่งานเหรอ อ๋อเดี๋ยวกินก่อนก็ได้ นี่มา test เกมเฉยพอเพิ่งซื้อเกมใหม่มา
ใช่ใช่ใช่ เพิ่งซื้อเกมใหม่
อ่ามันขึ้นไม่ได้ ง่ายเลยอะดูดิ ชีวิต
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> เอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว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 ผมมาอีกทีถือว่ามา test ก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมมาอีกทีกินขอกินข้าวก่อน
อ่าได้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 
ออกไงก่อน
เออ save ไงวะ หรือว่าออกได้เลย Click to start screen
น่าจะออกได้เลย